สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคล เหรียญรูปของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นรูปของบุรพาจารย์หลวงปู่เสาาร์ กันตสีโลนะครับผมเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยวัดป่าอุดมสมพร อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับผมแต่วาระในการจัดสร้างนี่ มีอยู่ จำนวนหลายวาระนะครับผมก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 นะครับผมและในครั้งถัดมาก็มีการปั๊มเพิ่มเติมอีกนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญ แจกนะครับผมมาในปัจจุบันนี้ มูลค่าราคาในการเก็บสะสมหรือว่าค่านิยมนะครับผมอาจจะมีไม่มากนะครับผมเนื่องจาก การ จัดสร้างแล้วก็จำนวนการจัดสร้างนี่ไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า เท่าที่ สืบความตามเรื่องนี้ก็ ทราบว่าวัดอุดมสมพรได้จัดสร้างเหรียญบุรพาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นรุ่นนี้ขึ้นนะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ สำหรับเหรียญบุรพาจารย์รุ่นนี้นะครับผมรูปทรงดูแปลกตานะครับผมถ้าบอกว่าเหรียญเสามั่น หลายๆท่านก็จะนึกไปถึงเหรียญดอกจิกนะครับผมที่สร้างที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็เป็นเหรียญเก่าแก่เหรียญหนึ่งนะครับผมในสายกรรมฐานนะครับผมส่วนรุ่นนี้นะครับผมมีการจัดสร้าง อยู่หลายวาระด้วยกันนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 นะครับผมและทราบว่ามีการ สร้างเหรียญในรูปแบบนี้ อีกหลายครั้งนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่ใช้แจกใน วาระต่างๆนะครับผมที่ มีงานบุญงานกุศลเกิดขึ้นนะครับผม ด้านหน้าเหรียญนะครับผมก็จะเป็นเหรียญรูปหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมในลักษณะนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับผมเหรียญทรงเสมาคว่ำนะครับผมนี่ฮะถ้าพลิกเหรียญหงายขึ้นนะครับผมนี่ฮะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับใบเสมานะครับผมแต่ว่าบางท่านก็บอกว่าเหรียญรูปทรงนี้เรียกว่าเหรียญใบสาเกนะครับผมก็ สุดแท้แต่จินตนาการนะครับผมถ้าใช้เรียกแล้วก็ทำให้นึกถึงรูปทรงของเหรียญนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นรูปของหลวงปู่มั่นตัวหนังสือด้านข้างเขียน พระอาจารย์ ตัวหนังสือด้านล่างมั่นนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวามือเราเขียนภูริรัตตเถระนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะครับผมก็คือ พระอาจารย์เสา กันตสีโลนะครับผมเรียกได้ว่า เป็นบุรพาจารย์ที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของสายกรรมฐานนะครับผมที่ มีคนเคารพศรัทธามากที่สุดในประเทศนะครับผม ถ้าเรียกกันโดยทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าเป็นสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นนะครับผม นี่ฮะเหรียญรูปทรง ก็ ถือได้ว่าเป็น รูปทรงที่สวยงามนะครับผมขนาดของเหรียญนะครับผม ขนาดของเหรียญในความกว้างจะอยู่ประมาณ 2.3 เซนนะครับผมส่วนสูงรวมหูเหรียญด้วยก็จะประมาณ3 เซนนะครับผมก็เป็นเหรียญปั๊ม มีหูห่วงแล้วก็เจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับผม นี่ฮะ มูลค่าการเก็บสะสมในปัจจุบันนี้ไม่แพงมากนะครับผมเนื่องจาก ยัง ไม่มีข้อยุติเกี่ยวกับเรื่องของ วาระหรือว่าปริมาณการจัดสร้างนะครับผมทราบแต่เพียง คร่าวๆนะครับผมว่าจัดสร้างโดยวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ ผู้รู้บางท่านนะครับผมก็บอกว่ามีการสร้างอยู่หลายๆครั้งนะครับผมโดยเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ.ที่ผมพูดมาในตอนต้นนะครับผมก็คือ2514นะครับผมแล้วก็ในปีหลังๆก็มีการสร้างมาเรื่อยนะครับผม ก็เลยไม่เป็นที่นิยมกันมากนักนะครับผม ความหนาของเหรียญก็จะอยู่ที่ ประมาณ1 มิลลิเมตรนะครับผม นี่ฮะลักษณะการตัดก็จะเป็นการตัดในยุคใหม่นะครับผมคือหลังปีพ.ศ. 2500 มาแล้วนะครับผม การตัดเหรียญก็ ตัดขาดครึ่งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นรอยคมเขี้ยวตัวตัดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็จะเป็นรอย ฉีกขาดของ ปีกเหรียญนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมของ วัตถุมงคลในสายพระกรรมฐาน สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมบรรยายเอาแต่ โดยสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ